ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาไล่มอง คือเก่าพี่น้องเอ้ย หาปูหาปลา หาอาหารแรงคือเก่าหั่นละ ช่วงบ่ายๆบ่ายแล้วก็มา ไล่มองหาปลา ก็ได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อ รอมึงเด้อมึงนี่เด้อ น้ำจาก รู้สึกว่าจากไหลว่ะมือนี่ น้ำจะเฮ็ดยากอยู่ การยากสักหน่อยอยู่ น้ำจากไหล จังใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย รอมึง อีจักบาท ไล่แล้วบาทหนึ่งละ มันบ่ได้พี่น้อง บาทแรก ได้สิเอาอีกจักบาท จักสิได้สำใดดอกอันนี้ก็ได้บาทนี้ก็ได้ น้ำมันไหล แต่หลังเทือกลมมา แห้งๆได้ลมก็ได้ มีหมดได้ ช่วงนี้ ฟ้าอากาศ มองกับ เก่าหลายแล้วมองก็ได้ ขาดแล้วละ ขาดหลายแล้ว ฮะ อู้ปรากฏ โอ้โห ปรากฏ อืม อะไรอย่างนี้ปลาเก้ง เก้ง เก้ง อืมนี่ก็ปลาเก้ง ถึงมองได้นี่เนาะ เนาะปะเก้ง น่ะ อืมปลาสะเงียงคันทุงบาด น่ะ เอา เออปลายังนี่ ปลากุลาม ปลากุลามมันนี่ อืมเก้ง นั่น โอ้ปลากุลามตัวนี้ กุลามใหญ่ น่ะ เอา ขาว เอาแม่กระแดก โอ้ เอาแม่กระแดก โอ้ลมนี่ ขาวปลากิ้ง ปลากิ้ง อ่าปลากิ้ง โอ้ปลากิ้ง น่ะ อืม เอ๊ะ โอ้สงเงเอาสงเงก่อน สงเง ปลาขาวเมฆกระแดงอันนี้ อ่า พี่พี่พี่ พี่พี่ปลาเก้ง อันนี้ปลาคูลาม โอ้บ่ได้อันนี้สงเงข้างลาย ต้องปลด อาวุธ น่ะ น้ำ ไม้ กดไม่เฮ็ดให้มองยุ่ง ปลาคูลาม ปลากุลาม โอ้โห กุลาม อันนี้ปลาขาวเมกระแดง ปลาเก้ง นี่ก็ปลาเก้ง ปลากดบาด แล้วก็ ปลากด ขนาด โอ้ เฮ้ ห่างแต่ก็ได้เรื่อยๆใครอยู่ ปลาคุลาม ปลาคุลาม ปลาเก่งน้อย ข้ามไป ปลา คุลามเนาะ คุลาม คุลาม ว้าว คุลาม เอ้ยปลาหัวแขก ปลาสร้อยปลาหัวแขก น่ะ เออปลากดบาด ปลากดก่อน ปลากด ปลาอย่างปลาคุลาม นะ คุลาม โอ้ปลาคุลามมันนี่ก็ได้ บักไงเลย นั่น เอ้ย เอ้ยเอ้ย คุลาม ปลาเก่งนี่ คูลามมันนี่ ลามใหญ่เลย นะ คูลาม เก่งเลย โอ้ปลาคูลาม คูลาม พี่ปลาเก่งพี่ เก่งอันนี้ ปลาขาวแม่กระแดงไงแม่บักใหญ่ พูดอ่ะ เอา อือปลาสะแงง สะแงงคันธง รายการปลาสะแงงอันนี้ โอ้พันเถอะจ้ะ น่ะปลาสะแงง เอ้ยเอ้ย ปลาเก้ง ปลาขาวแม่กระแดงอันนี้ น่ะ นี่ก็ปลาเก้ง เอา โอ้ไม้ โอ้ เอาหัวเฝ้าลง นี่ก่อน ไม้ เราลงไปก็ไปก้อมองคือเก่า โอ้ไม้ ไว้นี่ก่อน อืมเก่ง โอ้ เอาออกก่อนนะ ปลาเก้งปลาเก้ง เก้งน้อยตัวบ่ใหญ่ ปลาเก้งก็ได้ นี่ปลาเก้ง เอา น่ะ โอ้เห็นบ่เนาะ ลงบ่เนาะ แล้ว แล้วรุดแล้ว อ๋อไม่ อ่ะคือไม้หลายแทนอ เอ้า นิดดอก โอ้ไม่ทำไม จอกจอกได้บาน ปวดยากยาก อือปลากุลามใหญ่ ไป โอ้รุ่นนี้ได้การได้ มองสี่มอง ห้าพูดรุ่น พูดอ่ะ เอา ไปพี่น้อง เมื่อก่อนบัดนี้ พออยากพอกินและปลาก็ได้ ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลา พอได้อยากได้กินอยู่ได้เบ็ดนี่มาหากิน ปลา ปลาก็ มีปลากดปลาคุลาม ปลาอีไทยไปใช่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ คืออยู่เบ็ดนี่พอได้อยากได้กินมาหาอยากหากิน นะ โอเคอยู่พี่น้อง เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ